สาวฝรั่งทุกคน
Instead of going to I did Muay Thai.
นี่นะครับผมนะเริ่มแน่นแล้วนะครับ <laughs> เยอะมาก มีดนตรีสดให้ฟังด้วยนะครับผม
ยังไม่รู้เลยจะเริ่มยังไง ยังไม่เข้าใจคำตอบความหมายที่เธอพูดไป รู้ว่าเธอต้องทนทุกสิ่ง สิ่งฉันเองมันดีจริงๆ
นี่ครับผมนะเป็นตลาดเล็กๆนะทุกคน แต่ก็มีนักท่องเที่ยวต่างชาตินี่มาเยอะนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับ สบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาววัดสุขุสุขคนนะครับผม คลิปนี้ต้อมก็อยู่ที่ถนนทรงวาดนะทุกคน คลิปนี้ก็พาทุกคนมาเดินชมบรรยากาศที่ทรงวาดกันนะครับ นี่ครับผม โอ้โห วันนี้เยอะมาก <laughs> อันนี้ก็เป็นเวลาอยู่ที่สี่โมงนะทุกคน ชาวต่างชาตินี่มาห่างกันแต่ หัววันเลยนะครับ <laughs> ดูทุกคน ร้านข้าวเหนียวมะม่วงนะครับผมนะร้านไหนนะ ร้านข้าวเหนียวมะม่วงนี่คนเต็มเลยนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นแต่ชาวต่างชาตินะครับ นี่นะครับผมนะ ต่างชาตินี่ก็ เริ่มทยอยกันเข้ามาเดินแล้วนะครับผม นี่ครับ ถ้ามาตอนค่ำนี้ถ่ายรูปจะไม่สวยนะทุกคน ต้องมาช่วงประมาณอ่าสี่ห้าโมงนะครับ ช่วงนี้จะสวยนะครับผม คนก็จะไม่เยอะนะครับ ช่วงประมาณอ่ะประมาณอ่าหกโมงนะทุกคน คนเยอะนะครับ ช่วงนั้นนะ สาวฝรั่งทุกคน
Instead of going to like I did Muay Thai.
นี่นะครับผมนะเริ่มแน่นแล้วนะครับ <laughs> ด้านในนะทุกคนด้านในก็จะมีอ่าดีเจเปิดเพลงนะทุกคน นี่นะครับผมนะภาพบรรยากาศช่วงประมาณสี่โมงนะครับ ที่ถนนทรงวาดนะครับผม โอ้โห ตรงนี้นี่นั่งเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวต้อมก็จะพาทุกคนอ่าเดิน ชมตลาดนัดทรงวาดนะครับผมนะอีกซอยหนึ่งทุกคน เดี๋ยวเราเดินออกไปด้านนอกนะครับผมไปตลาดนัดนะครับ
อ๋อเข้านี้เข้านี้
โอ้โหต่างชาติเริ่มเข้ามาแล้วนะครับผม ทุกคน เดี๋ยวต้อมก็จะพาทุกคนเดินไปชมตลาดนัดทรงวาดนะครับ นี่ครับผม ด้านในนะครับ <laughs> เยอะมากไปทุกคนเดี๋ยวเราเดินไปตลาดกันนะครับ ตลาดก็จะอยู่ซอยด้านหน้าของเรานะครับผม วันนี้อ่าหลังจากฝนตกทุกคนช่วงประมาณ บ่ายสามโมงนะครับผมนะช่วงนั้นนะครับแต่ว่าตอนนี้นี่ หยุดแล้วนะครับผม นี่ทุกคนโอ้โห ชาวต่างชาตินี่ยืน มาเดินในย่านนี้เยอะมากนะทุกคน โอ้โหทุกคน นี่ทุกคน ซอยนี้นะครับผมนะซอยตลาดนัดนะทุกคนนี่ครับ เป็นป้ายภาษาจีนนะทุกคนนี่ อ่านว่ายังไงครับ <laughs> นี่นะครับผมเราเข้ามาซอยนี้เลยนี่ครับ ด้านในนะครับผมนะส่วนมากก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้านะทุกคน จะเป็นร้านขายเสื้อผ้านะครับผมนะก็ไม่ใหญ่นะครับผม ไม่ใหญ่สักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติให้มาเดินเยอะเลยนะครับผม นี่นะครับ <laughs> ก็ไม่กว้างเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่านักท่องเที่ยวต่างชาตินี่มาเดินเยอะนะครับ เป็นร้านขายเสื้อผ้าวินเทจนะทุกคน
เพราะฉะนั้นพวกพี่โดนลงโทษด้วยการฟังอีกรอบนะครับแต่มันเป็นเพลงแรก
นี่นะครับ นี่ครับผมเป็นเสื้อวินเทจนะทุกคน นี่โอ้โหมีเก้าอี้ให้นั่งด้วย นี่ครับชาวต่างชาติเยอะนะ ร้านขายแว่นนะทุกคน นี่ครับ นี่ทุกคนกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับผม ขายกางเกงนะครับ ส่วนมากนะทุกคนก็จะเป็นร้านเสื้อผ้านะครับ นี่ชาวต่างชาติเยอะมาก มีดนตรีสดให้ฟังด้วยนะครับผม
I'm not
<laughs>
จะเริ่มยังไง ยังไม่เข้าใจคำตอบความหมายที่เธอพูดไป รู้ว่าเธอต้องทนทุกสิ่ง สิ่งฉันเองมันจริงๆ
นี่ครับผมนะเป็นตลาดเล็กๆนะทุกคน แต่ก็มีนักท่องเที่ยวต่างชาตินี่มาเยอะนะครับ นี่ครับ เป็นร้านขายเสื้อผ้านะส่วนมากนะทุกคน ต่างชาตินี่โอ้โหเริ่มมากันเยอะนะครับผม
เธอมันดีเธอทุกทีมันเหมือนเดิมดีกว่ามาพูดอย่างนี้มันคงไม่ดีเธอนั้นควรจะลาใครจะมองบางทีตัวฉันเหมือนกับคนบ้าแต่ไม่เคยรู้ว่าเธอคนเดียวเธอก็ไม่ได้สักทีก็ไม่ออกสักทีว่าเธอจะเอายังไงต้องทำไงดีเพื่อมีวิธี
นี่นะครับผม คืออ่าบรรยากาศ อยู่ที่ ถนนทรงวาดนะทุกคน เป็นตลาดนัดเล็กๆนะครับทุกคนวันนี้นะครับ ก็เห็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินี่มาเดินเยอะนะครับผม ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ต้อมก็จะได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้หรือถ้าพี่พี เอฟ ซี คนไหนที่ชื่นชอบในการนำเสนอของเราก็ฝาก กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ